สำหรับไลฟ์ของเราในวันนี้นะครับ รถคันนี้ต้องบอกว่าผมเองตื่นเต้นมากนะครับสำหรับตัวรถรุ่นนี้นะครับขอใช้คำนี้เลยนะครับอัครยานยนต์ Ultra Luxury นะครับถือว่าเป็นรถยนต์ที่คือที่สุดของที่สุดของตัวรถยนต์แล้วนะครับให้ทั้งภาพลักษณ์นะครับแล้วก็ความสะดวกสบายนะครับมาเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าตัวรถรุ่นนี้นะครับคือรุ่นอะไรนะครับสำหรับตัวรถคันนี้นะครับคือรุ่น Rolls-Royce Ghost นะครับปี 2011 นะครับตัวรถคันนี้นะครับยังมาพร้อมด้วยสีพิเศษนะครับสีเทานะครับ Optional Anthracite Grey นะครับสีนี้ต้องบอกว่าสวยงามมากๆนะครับแล้วที่สำคัญนะครับยังมาพร้อมด้วยฝากระโปรงสีที่เป็น Silver Satin Bonnet นะครับออปชันตรงนี้นะครับมูลค่าเนี่ยประมาณ 2 ล้านบาทนะครับผมแล้วที่สำคัญนี่คือจุดเด่นของเราเลยนะครับของ Rolls-Royce เลยเห็นปุ๊บต้องรู้เลยว่าเป็น Rolls-Royce ตัวนี้คือตัวนางฟ้านะครับจะมีชื่อเหมือนกันนะครับจะเป็น Spirit of Ecstasy นะครับตัวนี้เห็นว่าโดดเด่นสวยงามแน่นอนนะครับแล้วในส่วนของการดีไซน์ของ Rolls-Royce ดูครับ ตัวรถนี่คืออัครยานยนต์จริงๆคือใหญ่โต สวยงามหรูหราพรีเมียมมากๆนะครับในส่วนของไฟหน้านะครับตัวนี้ก็เป็นไฟหน้าแบบ LED นะครับพร้อมด้วยโลโก้ตัว R นี่ครับ Rolls-Royce เห็นไหมครับสวยงามมากๆเลยและในส่วนของกระจังหน้านี่ครับของ Rolls-Royce สวยงามมากๆนะครับมาพร้อมด้วยสีที่เป็นแบบโครเมียมนะครับเป็นเอกลักษณ์ของ Rolls-Royce เลยกระจังหน้าขนาดใหญ่ให้ความหรูหราความเป็นพรีเมียมมากๆนะครับแล้วก็มีโลโก้นี่ Rolls-Royce นี่เห็นไหมครับความเป็นพรีเมียมของตัวรถนะครับเหมาะมากครับกับมูลค่าตัวรถที่ถึง 35 ล้านบาทนะครับแล้วก็วันนี้ต้องบอกว่าเรามีโอกาสได้รับรถคันนี้เข้ามาเนี่ยต้องบอกว่าสวยงามไม่น้อยแล้วที่สำคัญราคาเนี่ยถูกกว่ากันไปครึ่งๆเลยนะครับในส่วนของตัวล้อนะครับตัวนี้เป็นล้อ custom ของ Forged นะครับไซส์เนี่ยขนาดถึง 21 เลยแล้วก็ยางเนี่ยเบิกใหม่ทั้งหมดเนี่ยตัวนี้มูลค่าประมาณ 300,000 บาทนะครับแล้วจุดเด่นของ Rolls-Royce ในส่วนของล้ออีกอย่างหนึ่งนะครับในส่วนของโลโก้นะครับในล้อของ Rolls-Royce นะตัวนี้ก็จะมีชื่อเรียกเหมือนกันนะครับจะเป็น Center Cap Wheel นะครับคืออะไรเวลาล้อเราหมุนเนี่ยตัวโลโก้เนี้ยจะไม่ได้หมุนตามนะครับก็จะอยู่ใน center ที่เป็นตัว Rolls-Royce เนี่ยทั้ง4ล้อเลยนะครับจะไม่มีการหมุนตามล้อนะครับตัวนี้ของ Rolls-Royce นะครับแล้วสำหรับตัวด้านข้างนี่ครับจุดเด่นเลยของ Rolls-Royce คือไซส์ของตัวรถนะครับของ Rolls-Royce Ghost เนี่ยนะครับจะมีความยาวแต่อาจจะสั้นกว่าตัว Phantom เล็กน้อยนะครับแต่จุดเด่นนี่ครับ ประตู แล้วสำหรับตัวประตูนะครับ ก็จะมีฟังก์ชันคือระบบ Comfort Key Entry นะครับ หรือถ้าในภาษาเบนซ์คือระบบ Keyless Go นั่นเอง เวลาเราล็อกรถปิดรถเนี่ยเราไม่ต้องใช้กุญแจเลยนะครับ เปิดประตูมาปุ๊บนี่ครับ เราจะมี option ของตัวร่มด้วยที่เป็นของ Rolls-Royce นะครับ มีให้ 2 คันนะครับ คันละ 50,000 บาทนะครับโอ้ผมเองก็ไม่ค่อยกล้าถือมันกลัวหล่นนะครับ แต่ว่าสวยงามแน่นอนนะครับผม ปิดประตูเบาๆ เป็นแบบ soft close นะครับ ส่วนนี่ครับประตูหลังเป็นเอกลักษณ์เฉพาะของ Rolls-Royce จริงๆนะครับภายในห้องโดยสารกว้างขวางและประตูเนี่ยการดีไซน์ของเขาพอเปิดแบบนี้เวลาเราขึ้นลงนี่ครับ เห็นไหมครับ ขึ้นลงได้สะดวกสบายเลย แล้วพอเราเข้ามาปุ๊บเราจะปิดประตูเราไม่ต้องเอื้อมนะครับ นี่ตัว Rolls-Royce นะครับจะมีสวิตช์ในส่วนของการปิดประตูอยู่ด้านหลังนี่ คือดีมากครับ ห้องโดยสารด้านหลังนะครับอันนี้คือจุดเด่นเลยคือตัวเบาะ กว้างนุ่มนั่งสบายนะครับ แล้วที่สำคัญนะครับตัวแผงคอนโซลตรงกลางเนี่ยนะครับตรงนี้จะมีในส่วนของตัวนี่ครับ ที่เราสามารถปรับสไลด์ตัวเบาะปรับเอนนี่ครับองศาของตัวเบาะได้ด้วยนะครับ หัวหมอน ยกขึ้นยกลงได้ ก็จะเพิ่มความสบายหรือองศาที่เรานั่งนะครับเนี่ย ก็จะสบายมากขึ้นหรือเราไม่อยากเอนมากไปแล้วก็ปรับให้มันตั้งขึ้นมา อันนี้คือความสะดวกสบายนะครับ แล้วก็ในส่วนของชุดคอนโซลตรงกลางตรงนี้ สามารถ control ในเรื่องของตัว media ของตัวรถได้ทั้งหมดเลยนะครับ นี่ครับ กดจากฝั่งซ้ายคือเราจะสวิตช์คือเราจะใช้จอฝั่งซ้ายนี่ครับ เราก็จะใช้ตัว iDrive นี่ครับ ในการ control ทั้งหมด Radio ปรับเปลี่ยน Channel ได้ทั้งหมดนะครับ คือทุกอย่างการดีไซน์ของ Rolls-Royce นะครับจะเน้นความ luxury เลยนะครับม่านทุกอย่างเป็นแบบไฟฟ้าทั้งหมด สามารถ control นะครับจากแผงประตูได้ทั้งซ้ายทั้งขวาเลย เราจะปิดม่านซ้าย จะเปิดม่านฝั่งซ้ายทำได้ทั้งหมดนะครับ จะเปิดม่านฝั่งขวาก็เพียงแค่สวิตช์นะครับ สามารถทำจากแผงประตูได้ทั้งซ้ายทั้งขวาเลย แล้วก็ยังสามารถนี่ครับเป็นม่านหลังได้ด้วย เห็นไหมครับ ทุกอย่างค่อนข้างจะ luxury สวยงามมากๆ แล้วก็ตัวแอร์จะปรับได้แบบ four zone เลยนะครับ สามารถปรับอุณหภูมิจากด้านหลังเนี่ยแยกอิสระซ้าย แยกอิสระขวาได้เลย แล้วก็ในส่วนของตัวเบาะนะครับ ก็จะมีเบาะร้อนเบาะเย็นนี่ครับ อันนี้ก็ต้องบอกว่าตัว Rolls-Royce เนี่ยเป็นครั้งแรกที่ได้ไลฟ์แล้วก็ได้สัมผัสนะครับ คือตัวรถเนี่ยสวยงามมากๆ แล้วที่สำคัญเนี่ยอย่างที่ลูกค้าหลาย ๆ ท่านรับทราบไปแล้วว่าตัว Rolls-Royce เนี่ยมูลค่ารถใหม่เนี่ย30 กว่าล้านเลย แต่วันนี้เราได้รถคันนี้มา 1 คันและออปชันดี ๆ แบบนี้ปีก็ปี 2011 และเลขไมล์40,000 กว่าโลนะครับ กับราคาที่BNK ตั้งไว้เพียง 14 ล้าน9แสนบาทเนี่ยถือว่าเป็นรถที่น่าเก็บไว้ใช้มากเลยนะครับไปครับเดี๋ยวผมขออนุญาตพาไปดูภายในห้องโดยสารด้านหน้ากันต่อครับผมด้านหน้านะครับต้องดูครับดูความหรูหราความ luxury สวยงาม ต้องบอกว่าตัวรถคันนี้มอบให้มาแบบครบคันจริง ๆ นะครับนี่ เห็นไหมครับ ตัวนาฬิกานะครับตัวนี้นะครับของ Rolls-Royce จะบอกชื่อรุ่นด้วย Ghost เห็นไหมครับตัวนี้ ลายไม้ต่างๆนะครับ แล้วก็ในส่วนของหน้าจอตัวนี้นะครับ ก็สามารถ สวิตช์ เปิดปิดได้ด้วย นี่เห็นไหมครับแล้วสำหรับตัวออปชันตัวนี้นะครับรถสมัยใหม่เนี่ยแทบจะหาไม่ได้แล้วนะครับแต่ว่าการใช้งานต้องบอกว่าดีแน่นอนคือระบบ Night Vision นะครับนี่เวลาเราขับรถกลางคืนเนี่ยเราสามารถกดระบบ Night Vision เนี่ยตัวนี้จะเป็นกล้องอินฟราเรดที่เวลากลางคืนเวลาเราใช้งานเนี่ยจะมองเห็นได้ชัดมากนะครับในส่วนของวัตถุอะไรที่เรามองไม่เห็นในเวลากลางคืนเนี่ยตัวนี้จะเป็นกล้องแบบอินฟราเรดนะครับทำให้เรามองเห็นภาพได้ชัดเจนมากขึ้นนะครับในขณะที่เราขับขี่นะครับแล้วก็ตัว Rolls-Royce ตัวนี้นะครับในส่วนของการขับขี่นะครับก็ยังมาพร้อมด้วยกล้องนะครับที่เป็นกล้องแบบ 360 องศาด้วย แล้วก็ส่วนของหลังคาตัวนี้ก็เป็นหลังคาแบบ Panoramic Glass Roof นะครับสามารถเปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้าได้เลยนี่ครับ ของตัว Rolls-Royce Ghost คันนี้นะครับจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งคือตัวถังของ Rolls-Royce นะครับต้องบอกว่าเป็นโครงสร้างที่แข็งแกร่งและแข็งแรงมาก ตัวการออกแบบระหว่างห้องโดยสารกับตัวเครื่องยนต์เนี่ยตัวนี้จะมีแผ่นเหล็กเนี่ยที่ปิดกั้นนะครับไว้ถึง 2 ชั้นนะครับเพื่อช่วยลดเสียงนะครับของห้องเครื่องเนี่ยเข้าสู่ภายในห้องโดยสารพูดง่ายๆเลยว่าตัว Rolls-Royce นะครับภายในห้องโดยสารเนี่ยถือว่าเสียงเนี่ย เงียบที่สุดของตัวรถแล้วนะครับแล้วที่สำคัญจุดเด่นคือช่วงล่างตัวนี้เป็นช่วงล่างแบบถุงลมนะครับคุณลูกค้าหลายท่านเนี่ยก็พอทราบกันบ้างอยู่แล้วว่าตัว Rolls-Royce เนี่ยจุดเด่นคือความนุ่มนวลของตัวรถนะครับไม่ว่าจะเป็นการขึ้นลูกระนาดเนี่ยตัวรถเนี่ยแทบจะไม่มีการเคลื่อนเลยนะครับถือว่านุ่มนวลมากๆนะครับสำหรับตัว Rolls-Royce คันนี้นะครับปี 2011 นะครับเลขไมล์คันนี้วิ่งเพียง 40,000 กิโลเท่านั้นเองนะครับกับราคาสุดพิเศษที่BENZ NK ตั้งไว้เพียง 14 ล้าน9แสนบาทนะครับคุณลูกค้าที่กำลังมองหารถนะครับ Rolls-Royce Ghost สวยๆ ไมล์น้อยๆ แบบคันนี้อยู่นะครับ คันนี้ต้องห้ามพลาดนะครับ หากคุณลูกค้าท่านใดนะครับสนใจรถคันนี้นะครับสามารถสแกน QR Code ที่มุมขวาด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะครับหรือสนใจรถคันอื่นของทาง BENZ NK ของเรานะครับสามารถเข้าไปรับชมที่ Catalog Online ของเราที่ www.benzk.com นะครับและมีรถเบนซ์รุ่นใหม่ไมล์น้อยให้เลือกแบบจุใจกว่า 200 คันเลยนะครับสวยงามทั้งภายนอกและภายในนะครับแล้วที่สำคัญนะครับคันนี้นะครับยังมาพร้อมด้วยเครื่องยนต์นะครับเป็นเครื่องยนต์เบนซิน V12 นะครับ 6.6 ลิตรนะครับให้กำลังแรงม้าถึง 563 แรงม้านะครับ0ถึง100เนี่ยใช้เวลาเพียงแค่ 5 วินาทีเท่านั้นเองนะครับถือว่าถ้าเหาะได้เหาะกันไปแล้วนะครับเครื่อง V12 นะครับมาดูในส่วนของฝาท้ายนี่ครับฝาท้ายต่างๆ ก็การดีไซน์สวยงาม พร้อมด้วยโลโก้ที่เป็นแบบโรลส์รอยนะครับในส่วนของฝาท้ายด้านหลังนะครับต้องบอกว่าของตัวโรลส์รอยนะครับก็ให้ขนาดมากว้างขวางแน่นอนนะครับกระเป๋าเดินทางนี่นะครับ3ใบใส่ได้แบบสบายๆเลย แล้วก็ในส่วนของการเก็บรายละเอียดของฝากระโปรงท้ายนี่ครับก็หุ้มพรมมาทั้งหมดเลยนี่ครับ ให้แบบรายละเอียดเล็กน้อยแต่ให้ความสวยงามให้ความเป็นพรีเมียม แล้วก็ฝาท้ายนี่ครับเป็นแบบไฟฟ้า สำหรับคุณลูกค้าที่กำลังมองหารถสะสมเป็นคอลเลกชันสัก 1 คันนะครับสำหรับ Rolls-Royce Ghost คันนี้นะครับปี 2011 นะครับเลขไมล์คันนี้วิ่งเพียง 40,000 กิโลเท่านั้นเองนะครับรถใหม่ป้ายแดงมูลค่า 35 ล้านบาทนะครับวันนี้BENZ NK เราจัดมาให้ในงบประมาณเพียงแค่ 14 ล้าน9แสนบาทเท่านั้นเองนะครับลูกค้าที่กำลังมองหารถ Rolls-Royce Ghost แบบคันนี้อยู่นะครับห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับ Ultra Luxury นะครับกับ Rolls-Royce Ghost คันนี้นะครับมาพร้อมด้วยสีพิเศษนะครับ Optional Anthracite Grey นะครับตัวรถคันนี้ปี 2011 เลขไมล์คันนี้วิ่งน้อยมากๆนะครับเพียงแค่ 40,000 กิโลเท่านั้นเองนะครับรถใหม่ป้ายแดงมูลค่า 35 ล้านนะครับ วันนี้ BENZ NK เราจัดมาให้ในงบประมาณเพียงแค่ 14 ล้าน9แสนบาทนะครับ มาที่ BENZ NK ที่เดียวจบครบทุกความต้องการวันนี้ สวัสดีครับ